ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn นะครับรีนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้านะครับมาอัดคลิปตัวนี้จะเป็นอะไหล่ถอด ของเก่าบ้านนะครับตัวนี้จะเป็นของ แอล สองสี่ศูนย์ สองแปดศูนย์ ตัวเก่านะครับเราจะมาดูกันครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงของ Hinomoto นะครับ ตัวนี้ไซส์ standard ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นคลิปที่เราก่อนส่งลูกค้านะครับเราจะทำคลิปทุกครั้งนะครับ เพื่อ ดูว่าสมบูรณ์แบบหรือไม่สมบูรณ์แบบนะครับ นะครับอันนี้เป็นรอยแบบนี้แต่ ไม่เป็นร่องนะครับ อันนี้ลูกค้าได้โอนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติการหรือความหมายคือจะส่งลูกค้าก่อนนะครับวันนี้ครับ เราก็จะมีเวลาให้ลูกน้อง ห่อ ส่งยอดตอนบ่ายครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมี กี่รายการหรือแค่สองรายการนะครับ อะไรเก่าญี่ปุ่น กับเก่าบ้าน เหมือนกันนะครับแต่ราคาแตกต่างกันนะครับ ทางร้านผมนะครับ ก็เผื่อท่านใดสนใจเรื่องรถไถ เต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับ ติดต่อผมได้นะครับที่ Sarot Thodsaporn นะครับตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ จำหน่ายรถไถเล็กเต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับหรือชิ้นส่วนต่างๆของรถไถนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตตัวเดียวผมก็ขายนะครับ ก็อะไหล่ใหม่แฟนผมก็มีนะครับ ชื่อร้านวัชระอะไหล่นะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับเราจะมาทำคลิปกันทุกวันนะครับ เรื่องอะไหล่ถอดอะไหล่ใหม่นะครับหรือรถไถของแต่ละรุ่นแต่ละคันที่เข้าทางร้านเรานะครับรับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนและรับซื้อรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะครับและรถเกี่ยวด้วยนะครับแล้วก็จำหน่ายทั้งฟอร์ดด้วยนะครับ สาขาสองของร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีหรือร้านวิรัตแท็กเตอร์นะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สาม ห้า หก เก้า นะครับวันนี้ขนส่งโดยพ่อบ้านครับนี่ครับทุกวันนะครับขอบพระคุณครับ